ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีเครื่องหมายกากบาทแล้วอยากถูกหวยรวยเบอร์นะครับอยากจะมีโชคลาภอยากจะถูกหวยกับเขาบ้างนะครับคุณมาฟังคลิปนี้ครับผมจะบอกเล่าวิธีการปรับแต่งเสริมดวงชะตาเพื่อให้คุณมีโชคมีลาภในงวดนี้เลยครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจครับผมนะครับท่านที่เข้ามาดูคลิปนะครับเหมือนท่านได้ทำบุญร่วมกันกับผมนะฮะผมได้นำเงินส่วนหนึ่งนะครับไปทำบุญและถ้าท่านมีความต้องการอยากจะได้วอลเปเปอร์มหาเศรษฐีนะครับท่านสามารถติดต่อขอรับวอลเปเปอร์ได้ทาง2ช่องทางทางด้านหน้านี้นะครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เอกธนกรครับซินแสรวยง่ายฮวงจุ้ยรวยง่ายหรือว่าชื่อในแวดวงการสักยันต์คืออาจารย์เอกธนกรสำนักสักยันต์ปู่ฤาษี108บางซื่อครับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันครับในเป็นประเด็นหัวข้อเรื่องของลายมือกากบาทนะครับใครที่มีเส้นลายมือกากบาท จะมาบอกเล่าวิธีการว่าทำอย่างไรให้ถูกหวยต้องบอกว่าในหลายๆคนนะครับที่อาจารย์เนี่ยได้เคยพูดคุยในเรื่องของเส้นลายมือกากบาทมักจะบอกไว้หลายๆครั้งแล้วว่า คุณเป็นคนที่มีเทวดารักษานะครับแต่ว่าฝันถึงเหตุการณ์ฝันแม่นซื้อหวยเยอะไม่ถูกนะครับซื้อน้อยๆถูกเป็นคนเคยเฉียดตายมาแล้วหลายหนนะครับเป็นคนทำคุณคนไม่ขึ้นอาจารย์บอกเล่าไว้ในหลายๆคลิป มาในคลิปนี้นะครับก็จะมาบอกเล่าว่าวิธีการที่จะเสริมดวงเสริมชะตาให้มีโชคมีลาภในงวดนี้ต้องทำอย่างไร ต้องบอกก่อนครับว่า ตามวิถีเดิมของเราเนี่ยเราเป็นคนที่เป็นวาสนาปาดเหงื่อนะครับ เกิดมาต้องทำงานชะตาของคนที่มีกากบาทฝ่ามือนะฮะซื้อหวยเยอะเนี่ยไม่ค่อยถูกหรอกครับซื้อ20บาทจะถูกนะครับซื้อเกิน100เนี่ยไม่ค่อยถูกนะครับถ้าซื้อ5 บาท50บาทก็ยังมีลุ้นอยู่ ทีนี้วิธีการที่จะกระตุ้นเสริมดวงเสริมชะตาของเราเนี่ยนะครับอาจารย์มีเคสในเรื่องของเกลือนะครับ เกลือในที่นี้ก็คือถ้าเป็นไปได้ให้ใช้เกลือเม็ดนะครับเอาเกลือเม็ดใส่ลงในแก้ว นะครับใส่ลงในแก้ว หรือว่า ใส่ถ้วยก็ได้ในที่นี้อาจารย์เอาให้ใส่ถ้วยน้ำจิ้มละกันใส่ถ้วยน้ำจิ้มนะครับ4ถ้วยนะครับวาง4มุมของบ้าน แล้วก็วางใส่แก้วแก้วนี้ในที่นี้ก็คือ แก้วที่เป็นทรงสูงนะครับวางใส่แก้วไปใน สัดส่วนก็คือ1ใน4นะ1ใน4ของแก้วก็คือว่าก้นแก้วนะครับ นะแบ่งเป็น4ส่วนนะว่าความสูงจากความสูงเนี่ยแบ่งเป็น4ส่วนโดยสายตาแล้วก็ใส่เกลือลงไปแล้วก็ใส่น้ำลงไปหน่อยนะครับส่วนที่ใส่ถ้วยเนี่ย4ถ้วยเนี่ยก็คือไปวางตามมุมบ้านนะครับวางมุมตามมุมบ้านตรงนี้ไม่ต้องใส่ เขาเรียกอะไรไม่ต้องใส่น้ำนะครับแต่ว่าให้วางเกลือพูนๆนะครับแล้วเวลาที่เอาไปวาง นะครับให้ท่องพระคาถาดังนี้นะท่องว่านะมามีมานะชาลีติ มหาลาภา ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ คาถานะครับเวลาไปวางนะเกือบไปวางตามจุดต่างๆเนี่ยให้ท่องว่า นะมามีมานะชาลีติ มหาลาภา นะเอาไปวางนะสี่มุมนะสี่มุมของบ้านเราเรียกว่าตึงนะเราเรียกว่าตึงนะตึง ในการตึงในครั้งนี้เนี่ยเราเป็นการแก้อัปมงคลล้างอัปมงคล ส่วนแก้วนะครับเราไปวางไว้ในห้องน้ำนะครับหลังชักโครกก็ได้นะถ้าเกิดว่า ใครสะดวกนะแต่ถ้าไม่ได้สะดวกก็วางไว้ในส่วนไหนก็ได้ของห้องน้ำนะครับแล้วก็ใส่น้ำลงไปสักหน่อยหนึ่งนะก็คืออย่าให้ท่วมเกลือ นะครับ ก็ท่องคาถาแบบเดียวกัน นะครับนี่คืออันที่หนึ่ง ให้ทำตามนี้อันที่สอง รีบเร่งสำรวจครับว่าหน้าบ้านของเราเนี่ยมันมีต้นไม้แห้งเหี่ยวเฉานะอยู่หรือไม่ถ้ามีให้ตัดแต่งครับนะอย่าให้มันแห้งเหี่ยวเฉา นะครับ อันที่สาม ให้ดูว่าหน้าบ้านของเรานะครับมันมีถังขยะที่แบบโอ้โห มันชำรุดมันส่งกลิ่นเหม็นนะถ้าเป็นไปได้ให้เปลี่ยนถังหรือว่าหาถังที่มีฝาปิด นะครับหรือถ้าไม่เหนือบ่าฝ่าแรงทำความสะอาดมันเลยนะครับอย่าให้ถังขยะเนี่ยมันมีกลิ่นโชยขึ้นมาเพราะว่าในทางฮวงจุ้ยบอกว่าพลังความโชคดีชอบความหอมชอบความสะอาด ต่อมาในส่วนที่5ในส่วนที่4นะในส่วนที่4ก็คือ4หรือ5ไม่แน่ใจนะ ในส่วนที่4หรือส่วนที่5เนี่ยก็คือว่าให้ดูว่า เปิดประตูเข้าตัวบ้านเรามาแล้วเนี่ยนะครับว่า จะต้องไม่มีอะไรขวางเลย1ประตูล้มหมายถึงว่าจับประตูเนี่ยนอนลงนะสมมุตินะเปรียบเทียบนะสมมติประตูเราสูง2เมตร กว้างเมตรครึ่งนะก็คือสัดส่วนก็คือ2เมตรสูง2เมตรกว้างเมตรครึ่งเนี่ยจับนอนลงเนี่ยทั้งล้มมาทางด้านหน้ากับล้มไปทางด้านหลังของ ด้านหลังเนี่ยจะต้องไม่มีอะไรมาขวางเลยนะครับนั่นคือระยะที่จะเขาเรียกว่าลานหมิงถางในหลักวิชาฮวงจุ้ยเรียกว่าลานหมิงถางหรือว่าลานรับพลังแห่งความโชคดีถ้าเราจัดตรงนี้ให้โล่งๆนะครับแล้วก็เข้ามามีกลิ่นหอมเลยนะโอ้โห งวดนี้อาจจะ รับทรัพย์นะครับรับทรัพย์ แล้วก็ต่อมาก็คือห้องน้ำต้องมีความหอม แล้วก็ตำแหน่งที่เราทานข้าวนะครับตำแหน่งที่เราทานข้าวตรงนั้นเนี่ยบนโต๊ะทานข้าวนะ วันหวยออกเนี่ยอาจจะต้องกินเสร็จแล้วก็ล้างเลยเพื่อให้มันไม่เหม็น แล้วก็หลีกเลี่ยงนะครับในวันหวยออกนี่หลีกเลี่ยงการทำอาหารที่มันกลิ่นฉุนนะครับกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นอย่างปลาร้าเนี่ยโหอาจจะต้องงดเลยนะวันหวยออกหรือว่าการทำผัดกะเพราโอ้โหแบบกลิ่นมัน คนนั่งไม่ได้อะจามโอ้โหนะ ถ้าทำได้แบบนี้นะ ก็โอเคแหละ มีลุ้นจะมีโชค แต่ก่อนที่จะไปถึงวันหวยออกเนี่ย นะครับถ้ามีโอกาสนะครับทำบุญเด็กปัญญาอ่อนเด็กกำพร้านะครับทำบุญสมทบทุนโรงทานให้กับวัดที่เขามีการปฏิบัติธรรมโอ้โหทีนี้แหละมันจะเป็นการเปิดดวงเปิดชะตานะทำให้เรามีลุ้นที่จะมีโชคมีลาภแล้วก็วันที่เราหวยออกเนี่ยนะเขาบอกว่าก็ต้องทำอารมณ์ให้มันดีๆนะครับไม่ไปด่ากับใครตอนเช้านะครับไม่ไปทำร้ายสัตว์ นะครับเว้นแต่ว่าเราเป็น แม่ค้านะขายปลาขายอะไรที่มันแบบมีความจำเป็น ที่จะต้องทำจริงๆอันนั้นก็ว่ากันไป นะครับ ก็ ฟังมาเนี่ยอาจารย์คิดว่าทำไม่ยากนะ อีกจุดหนึ่งที่ถ้าเราทำแล้ว น่าจะช่วยกระตุ้นเสริมอีกแรงหนึ่งก็คือการจัดให้ แบงค์เนี่ยมันเขาเรียกว่า หันไปทางเดียวกัน สมมุติว่าแบงค์ของเราเนี่ยนะครับเอารูปพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยตั้งขึ้นนะครับตั้งขึ้นนะครับให้ไปในทิศทางเดียวกันและอย่าให้มันแบงค์อย่าให้ยับยุยี่ในกระเป๋าสตางค์อย่าให้มีพวกเศษบิลใบเศษขยะอะไรเงี้ยอย่าให้มันมีเยอะนะครับถ้าทำตามนี้ก็รับรองเลยครับว่าโอกาสในการมีโชคเนี่ยมากนอกจากว่าโอ้โหเจ้ากรรมนายเวรมาเตะตัดขาซะก่อนนะมันก็เฉียดไปนะก็หวังว่าเจ้ากรรมนายเวรจะไม่มาเตะตัดขานะ คราวนี้ก็ทำบุญนะทำบุญตามที่บอกคราวนี้เวลาทำบุญเนี่ย ก็ ประกาศบุญนะครับก็ตั้งจิตอธิษฐานบอกว่าข้าพเจ้าจะทำบุญนะอาจารย์จะท่องว่าพุทธังเปิดโลกธัมมังเปิดโลกสังฆังเปิดโลกเปิดโลกกับวิทูบัดนี้ข้าพเจ้าจะทำบุญทำบุญอะไรก็ว่าไปขอเทพเจ้าทั้งหลายเทพยาทั้งหลายจงโมทนาบุญในครั้งนี้ตลอดจนบิดามารดาญาติมิตรครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณทั้งหลายเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาตัวข้าพเจ้าเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาบ้านเรือนพระเจ้า ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดสิ้นจงโมทนาบุญในครั้งนี้ อานิสงส์อันใดที่ข้าพเจ้าพึงจะได้รับขอท่านทั้งหลาย จงได้รับอานิสงส์นั้นดุจดังข้าพเจ้าจะได้รับด้วยเถิด หากข้าพเจ้ากับท่านมีเวรมีกรรมกันมาขอให้ท่านทั้งหลายอโหสิกรรม ข้าพเจ้าก็ขออโหสิกรรมให้กับทั้งหลาย จงหมดเวรหมดกรรมนำไปเชียงชาตินี้บัดนี้เถิดขอกุศลผลนี้จงเป็นปัจจัยบันดาลดลให้ข้าพเจ้าถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภในงวดนี้เลยนะก็ลองดูครับนะอธิษฐานดูไม่เสียหายนะครับยังไงถ้าคุณชอบความเสี่ยงชอบเสี่ยงโชคคุณก็ต้องเล่นอยู่แล้วนะครับ อาจารย์คิดว่าถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้คุณโชคดีถูกรางวัลที่1สวัสดีครับสาธุ